วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่อีลี่นะคะตอนนี้จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยได้มากันนะคะ Easy A simple word, and this is Ooh, much stronger cool. than we were a long time ago. Yep, remember this? this Let's park over here. Now we just gotta find a place to park. Land, uh, สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่อีลี่นะคะตอนนี้จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยได้มากันนะคะนานๆมามาครั้งที่แล้วสองปีที่แล้วนะคะมาดูบรรยากาศนะคะนี่จะเป็นเรือนะคะแล้วก็เป็นร้านอาหารผู้คนออกมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง Money, lust and greed. ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่แบรีอีกครั้งนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีร้านอาหารที่นั่งข้างในได้แล้วก็คนเยอะมากเราก็ไม่คุ้นเคยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมากินข้าวที่แบรีนะคะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะบรรยากาศดีมากนะคะแต่ว่าประมาณ9องศา10บองศานะคะหนาวแต่ว่ามีแดดน,นะแล้วครับพี่ไรก์เดี๋ยวเราไปอีกเมืองน,นึงค่ะเดี๋ยวพาชมนิดนิด,นดหนอหนอยนะคะ A Mill later I love you electric like you do ม like จะนรานอาหารญี่ปุ่นนะคะชื่อซากุระที่เราชอบมาทานกันนะคะวันนี้มีมาร์เก็ตด้วยนะคะตลาดเปิดแล้วนะวันนี้ <Fairy. S 2> mm hmm. เดี๋ยวเราจะไปร้านไทยนะคะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง oh, <my> อันนี้จะเป็นร้านไทยนะคะ oh, <my> ที่เขาขายของไทย, mm hmm. ยมีมะละกอมีมะเขือด้วย mm hmm. Still, you fight นี่จะเป็นร้านไทยนะคะร้านนวดต่างๆเดี๋ยวห้อให้เข้าทีละสามคนนะคะเดี๋ยวรอเขาสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงแบร์รี่แล้วนะคะที่เดิมนะคะที่มาวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะวันจันทร์ที่แล้วเนาะน่คะวันนี้บรรยากาศดีนะคะสิบสามองศานะคะก็จะมีต้นไม้นะคะที่เขาปลูกดอกไม้สวยงาม เดี๋ยวเราจะไปทันข้าวนะคะพอดีเมื่อกี้ซื้อข้าวที่ร้านกลีกมานะคะเดี๋ยวไปหา 3R ากันเลยค่ะ You bring out the best in me By your side I'll forever be With a great big smile As big as the big blue ocean tide Ever be with a great big smile as big as the big blue ocean tide? Hey, love, you got your heart on your sleeve, but the shirt on your back's a bit small. Hey, you yeah, your colors change in the world. Cherry, love and you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing, love in you is a part. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you make my candy coated heart. spell. Baby, I crave your affection when I stepped in sweet confection. I need are my sugar. I'm pleased as punch. Whether spiked or sparkling, you make me tipsy and your dessert, I want the last cards first Oh, how I love all your candy kisses And I'm a little addicted Oh, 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 I could have just one, no ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Have a wonderful day ค่ะบ๊ายบายมีเจ้าสาวมาด้วยวันนี้